อั้ม พัชราภา นางฟ้าตัวจริง ตอบกลับทันทีหลังแฟนคลับอยากได้สิ่งนี้ เป็นนางเอกขวัญใจตลอดกาลของวงการบันเทิง สำหรับอั้ม พัชราภา ไชยเชื้อ ล่าสุดอั้มได้ออกมาโพสต์ภาพวันเกิดของเพื่อนสนิท พร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่า นัดรวมตัวกันเบาๆ Happy Birthday พี่อู๋สมิธ และพี่พีระนะคะ เนื่องในวันเกิดพี่อู๋ เราจะให้พี่อู๋ฆ่าร้อยครั้งเลยนะ สัญญาว่าจะไม่ร้องขอชีวิตเลย หลังจากโพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไป มีแฟนคลับคนนึงได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า พี่อั้มจ๋าลงรูปเบื้องหลังในกองให้พวกหนูดูบ้างนะ ซึ่งอั้มเองก็ได้ตอบกลับอย่างเต็มใจว่า ได้เลยค่ะ วันนี้ยุ่งๆ เดี๋ยวถ่ายให้นะ เป็นโมเมนต์ที่น่ารักและเป็นกันเองกับแฟนคลับสุดๆ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมอั้มถึงมีคนรักทั้งประเทศขนาดนี้